ธิกัมมังสิทธิกาลิยังสิทธิวาจาตถาคโตสิลาโพนิรันตรังสิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปะสิทธิเมปะสิทธิเมนะโมพุทธายะนามาพาทาจะภากาสะอิสาสุนากาสะนชาลิติอาสาภาพสวายะสุกิติมา สุภาจโลสุสีลวาสุปาโตยสสิมาวาเจทิโลเกสโลวาอสัมพิโตนะโมพุทธายะสัมปจิตฉามินาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสเพยคาปลายันติพมมาจะมหาเทวาพิลาภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธะนะอุนะโมพุทธายะวิระทายโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหมสามปฏิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังสิทธิวาจาตถาคโตศิลโพนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปะสิทธิเมนะโมพุทธายะ นามาพาทาจะภากาสะอิสาสุมกาสานาชาลิติอาสาภัสวายะสุกิติมาสุภาจโลสุสิลวาสุปาโตยสสิมาพระเจทิโลเกสโลวาสัมพิโตนะโมพุทธายะเอหิจิตตังปิยังมะมะจงมาด้วยนะโมพุทธายะ ค้าขายจงร่ำรวยเงินทองจงไหลมานะชาลิตินาติวิชานะโมพุทธายะเอจิตตังปิยังมะมะจงมาด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีตินะโมพุทธายะ ขออัญเชิญท่านนันชัยเศรษฐีอนาถพินกาเศรษฐียาสเศรษฐีสุมนะเศรษฐีสุมังคละเศรษฐีโชติกะเศรษฐีเมนทกะเศรษฐีปฏิชสะเศรษฐีวิสาขามหาเศรษฐีอันเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนวรสันนะดลดาลให้เงินทองไหลมานะชาลิตินาติวิชานะโมพุทธายะเอหิจิตตังปิยังมะมะ มามาด้วยนะโมพุทธายะรวยรวยรวยซุปเปอร์รวยรวยอย่างเดียวรวยแล้วรวยอีกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้งานดีเงินคล่องเงินทองจงไหลมานะชาลิตินะติวิชานะโมพุทธายะ อ่าโชคดี อ่าโชคดี